สวัสดีครับ กราบสวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับ ทางร้าน เอ็ม โฟร์ บี บี แกลำปางผมผู้รีวิวช่างยนต์นะครับ วันนี้ช่างยนต์พาเพื่อนๆมาอัปเดตสินค้าที่มาใหม่ประจำเดือนนี้นะฮะเดือนพฤษภา เป็นสินค้าที่มาในช่วงกลางปี งานจากค่าย อี เอ็น ซี นะครับ วันนี้มีตัวสวยๆมาหลายตัวอยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันว่าวันนี้มันมีรหัสรุ่นอะไรเข้ามาบ้าง ต้องบอกก่อนนะครับว่า อี เอ็น ซี ที่มาล็อตนี้มาไม่เยอะ มาไม่เยอะแล้วแต่ละร้านแต่ละพื้นที่แบ่งๆกันนะฮะโดยการเฉลี่ยให้มันเท่าๆกันทั่วประเทศไทยนะครับวันนี้ทางร้าน เอ็ม โฟร์ บี บี การลำปาง มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ผมจะพามาไล่เรียงกันนะครับในช่วงกลางปีนี้ คาดว่าล็อตนี้เข้ามาแล้วจะมาอีกทีก็อีกประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ ที่จะเข้ามา อันนี้จาก dealer ผู้นำเข้าได้แจ้งไว้นะครับ สินค้าบางตัวมีการโป๊เข้ามานะจากต่างประเทศ วันนี้ขอเริ่มที่ตัวนี้นะครับ อี เอ็น ซี นะครับหก เป็นรหัสรุ่น หกสี่สาม Red นะครับ หกสี่สาม Red หรือ หกสี่สาม สีแดง เพื่อนๆเชื่อไหมครับ ตัวนี้เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วผมได้มาแค่หนึ่งตัว ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำรีวิวอะไรไว้ แต่วันนี้เราได้มาหนึ่งลังนะครับ หนึ่งลังก็คือสี่ตัว แล้วตัวนี้พิเศษในเวอร์ชันใหม่นี้ เป็นรุ่น เอส สาม วันนี้มีรุ่นเดียวที่มาคือรุ่น เอส สาม คือรุ่นนี้นะครับ เอส สาม ก็คือเป็น คิว ดี หนึ่งจุดห้า หน้ากล่องเขาจะระบุเลยว่า เอส สาม นะครับ เอส สาม body โลหะ hop เรือน hop เป็นอลูมิเนียมนะครับ ซี เอ็น ซี gearbox set สามารถบิดตูดได้จากด้านหลัง มี MOSFET มาแล้วก็ Quick Change Spring เปลี่ยนสปริงได้จากด้านด้านด้านท้ายนะครับ แต่ว่า เอส สาม รุ่นนี้เวลาเปลี่ยนสปริงก็ ต้อง นะครับ ต้องถอดเอาแกนท้ายออกมาถึงจะบิด บิดเอาสปริงออกจากด้านด้านหลังได้นะครับ ใครที่ยังไม่ดูรีวิว เอส สาม ว่ามันเป็นยังไงไปดู อี เอ็น ซี หกศูนย์สาม นะครับ เหมือนกับ อี เอ็น ซี หกศูนย์สาม ที่ช่างยนต์ทำรีวิวไปล่าสุด นะครับ ตัวนี้เป็น โมเดลที่สวยงามนะครับ มีเขียนคิ้วทาปากมา แม็กเสน่ห์ของมันก็คือสีแดงมาเลยนะครับ ไกเป็นไกไกตรงมานะครับ ลิ้นโก่งไกสีแดงนะครับ ดันลูกเลื่อนหรือดันโบนะครับ สีแดงแล้วก็คันล้างสีแดง ตัวนี้มีแค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆครับ ราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาท ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาท ชุดหน้าเป็นชุดหน้าไกสลี่นะครับ ตัวนี้ เก้า นิ้ว ท่อสีแดง สวยงามมากๆนะครับ ราคาที่เราจะพูดในคลิปวิดีโอนี้หลังจากนี้ไปนะเพื่อนๆนะ คือราคาปืนกับหนึ่งปืนหนึ่งแมกกาซีนนะ ไม่มีแบตเตอรี่ ไม่มีตัวชาร์จ ไม่มีลูกกระสุนนะครับ ยังไม่รวมค่าขนส่ง ดังนั้นสิ่งที่เรา จะมาอัปเดตกันวันนี้ก็คือมีแค่สินค้าที่มาจากโรงงานเพียวๆเท่านั้นนะครับ เปิดกล่องมามีคู่มือนะครับ มีหนึ่งปืนหนึ่งแมกกาซีน แค่นั้น ถ้าถ้าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ อี เอ็น ซี หรือติดตามปืนยี่ห้อ อี เอ็น ซี จะรู้ว่าปืนยี่ห้อ อี เอ็น ซี นั้นนะครับ มีแค่ปืนกับแม็กนะ ถ้าเป็นยี่ห้อ Golden Eagle ไฟฟ้ามีแบตมา เซม่ามีแบตมานะ เป็นบางเซม่าก็เป็นบางรุ่นนะที่มีแบตมีแบตมา แต่ อี เอ็น ซี ไม่มีนะครับ มีแค่นี้นะ อ่ะ ใครที่ชอบตัวนี้แคปหน้าจอครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอแล้ววิธีการสั่งซื้อนะครับทุกตัวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะไล่ไปนะใครที่ดูตัวไหนแล้วชอบอย่างตัวนี้เพื่อนๆกำลังชอบตัวนี้อยู่ก็สามารถบันทึกภาพหน้าจอหรือแคปหน้าจอแล้วเอาภาพนี้นะครับ ส่งกลับมาในแชทข้อความ inbox นะครับวิธีการก็คือแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นนะครับแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นแล้วแอด Facebook เข้ามาหรือแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับมันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code เด้งขึ้นมาเลยชื่อคลิปวิดีโอนี้ชื่อคลิปวิดีโอว่าอัปเดตสินค้าที่มาใหม่ อี แอนด์ ซี ประจำกลางปีนี้อย่างนี้นะครับผมจะใช้คำว่าอัปเดตสินค้าที่มาใหม่เพื่อนๆแตะตรงคำว่าอัปเดตมันจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น เดี๋ยวทำให้ดูหลายคนไม่เข้าใจ ว่ามันแตะยังไงนะก่อนที่เราจะไปกันยาวๆนะ เพื่อนๆครับเข้าไปที่ Channel YouTube เข้าไปที่ Channel YouTube ของเรานะฮะแบบนี้นะ นะครับ เรามีคลิปวิดีโอเยอะมากนะครับใน Channel นี้เราทำคลิปวิดีโอไว้ โอ้เยอะมากนะครับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย รายการนะครับตรงนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย รายการ หนึ่งพันสี่ร้อย คลิปวิดีโอนะครับที่ผมทำไว้ผมทำคลิปวิดีโอตลอดนะใน YouTube อ่ะเพื่อนๆเข้ามาใน Channel YouTube นี้ หรือว่าเข้าที่ YouTube แล้วพิมพ์ว่า เอ็ม โฟร์ บี บี กันนะครับ เอ่อ บี บี กันเนี่ยครับ เอ็ม โฟร์ บี บี กันอย่างนี้ก็ได้มันจะขึ้นคลิปวิดีโอที่เราทำไว้นะครับของเรานะ อ่ะเข้ามาที่ Channel ของช่างยนต์อย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเข้ามาที่คลิปคลิปใดก็ได้ของ ของร้านเรานะครับ อ่ะสมมุติว่าเข้ามาคลิปนี้ก็ได้ สวัสดีครับ แล้วแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอครับ นี่ครับ ตรงชื่อคลิปวิดีโอมันจะบอกว่าปรับแต่งหรือว่าอัปเดตแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับมันจะมี คิว อาร์ Code นี่ครับหากสนใจสินค้าท่านสามารถ นะครับสั่งซื้อได้โดยการนี้ครับจิ้มตรงนี้ ปึ๊บมันก็จะมาที่ ไลน์ อัตโนมัติเห็นไหมครับแล้วแชทอย่างนี้ครับแชทเพิ่มเพื่อนเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วส่งข้อความอะไรมาก็ได้นะครับนะครับอย่างนี้หรือ ง่ายสุด นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะมาอีกวิธีหนึ่งถ้าใครไม่เล่น ไลน์ นะครับเนี่ยหากสนใจหากสนใจท่านหรือท่านสนใจสินค้าทางเพจ Facebook นะครับเนี่ยครับจิ้มตรงนี้นะผมบอกจิ้มตรงนี้แตะตรงนี้ครับ มันจะไปที่ลิงก์ของเพจ นะเพื่อนก็ส่งข้อความเข้ามา แบบนี้นะครับส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้ นี่คือวิธีการที่เราจะพูดคุยกันได้นะครับก็จะมีทาง Facebook นะครับ Facebook แล้วก็ ไลน์ นะครับแบบนี้นะ โอเคทำความเข้าใจตรงกันแล้ว นะครับ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะแล้วแคปหน้าจอแอดเข้ามาพูดคุยกับพวกเราตัวต่อไป เป็นตัวนี้ครับน้องนัท อี เอ็น ซี หก เป็น อี เอ็น ซี หกสองสาม นะครับหกสองสาม อี เอ็น ซี หกสองสาม นี้ตัวนี้ โอ้ต้องบอกก่อนว่าเราไม่เห็นเขามาประมาณปีหนึ่งเหมือนกันตัวนี้นะครับหายไปเป็นปีนะฮะต้องมีออเดอร์ไว้เป็นปีเหมือนกันก่อนที่สินค้าจะเข้ามา อี เอ็น ซี หกสองสาม อี เอ็น ซี หกสองสาม ดี เอช สองสอง นี่คือรหัสรุ่นจากโรงงานนะครับ ถ้าเป็น อี เอ็น ซี หกสองสาม เนี่ยจะเป็นลายสกรีนแบบนี้นะครับ สีสีสีขาวเนาะ body เอ็ม โฟร์ ชุดรางหน้า ชุดรางหน้า ห้า นิ้วนะครับ แล้วก็มีท่อ silencer เก็บเสียงมาให้ silencer เป็น silencer สี่ นิ้วนะครับ จากโรงงาน ราคาปืน หกพันห้าร้อย บาทนะครับ วันนี้ หกพันห้าร้อย บาท ในล็อตก่อนๆ ราคาปืนตัวนี้มันอยู่ที่ หกพัน ห้าพันเก้า หกพันสอง นะครับ วันนี้ราคาปรับขึ้นมาที่ หกพันห้าร้อย นะครับ ปืน อี เอ็น ซี ทุกตัวต้องบอกก่อนนะเพื่อนๆครับ ขึ้นทุกตัวนับขึ้นทุกตัวราคาปรับขึ้นตาม rate ค่าเงิน ค่าระวางเรือค่าขนส่ง ค่าภาษีทุกๆอย่างมีต้นทุนนะครับ ค่าเงินจีนที่แข็งค่าต้องบอกก่อนว่าขึ้นทุกตัว เพื่อนๆชอบ อี เอ็น ซี หกสองสาม แคปหน้าจอครับนะฮะหกสองสาม มันมี หกสองสอง หกสองสาม หกสองสี่ หกสองห้า นะครับ แต่วันนี้มาแค่ หกสองสาม กับ หกสองสี่ ตัวต่อไป ตัวนี้คือ อี เอ็น ซี หกสองสี่ นะครับ หกสองสี่ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีครับ ชุดหน้า ห้า นิ้วโนวสกี้นะครับ หมูพ่นไฟมาจากโรงงาน body จะเป็น body ลายเดียวกันกับ หกสองสาม นะครับ ลาย Navy SEAL พันท้ายเหมือนกันต่างกันที่ชุดหน้านะครับ หกสองสาม เป็นเก็บเสียง แต่ตัวนี้เป็นตัวขยายเสียงนะครับ เรียกว่าหมูหมูพ่นไฟนะ นี้แล้วก็จะเสียงจะจี๊ดจ๊าดขึ้นนะครับ ราคาเท่ากันครับเพื่อนๆครับ หกพันห้าร้อย บาทนะ ตัวเล็กๆ สั้นๆ body โลหะ อี เอ็น ซี หน้าตาแบบนี้ไม่ได้มีเยอะนะครับ นานๆเข้ามาครั้งนะฮะ ใครสนใจรีบเลยนะฮะ รีบเลย ตัวนี้ หกสองสาม หกสองสี่ เรามีเรามีแต่งแรงถึง ห้าร้อยห้าสิบ ได้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิว ก็ไปหาดูในได้ใน YouTube Channel นี้นะครับ เรามีแต่งสวยๆ ใส่ red dot ใส่ scope ไว้ จะแต่งก็ได้นะครับ ราคาปืน หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ยังไม่รวมแบตเตอรี่ ยังไม่รวมตัวชาร์จ ยังไม่รวมค่าขนส่งและลูกกระสุนปืนนะครับ บวกไปอีก พันห้าร้อย เอาง่าย บวกไปอีก พันห้าร้อย นะครับ ถ้าใครจะเอาปืน อี เอ็น ซี ทั้งหมดทุกตัวที่เราจะรีวิวนี้นะครับ ราคาเป็นราคาเพียวๆ แล้วใครต้องการแบตเตอรี่กับตัวชาร์จ เดี๋ยวแตะตรงชื่อคลิปตรงนี้จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น add เข้ามาพูดคุยกับพวกเรา หกพันห้าร้อย เอาไปบวกกับ พันห้าร้อย นะครับ พันห้าร้อย ก็จะมีค่าแบตเตอรี่ หกร้อยห้าสิบ บาท ตัวชาร์จ สี่ร้อย เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบ บาท แต่ผมคิดแค่พันเดียวนะครับ แล้วก็ลูกปืน หนึ่งถุง สี่พัน นัด สองร้อยห้าสิบ บาท มีค่าขนส่งเคอรี่อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ บาท ผมคิด สองร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นเอา หกพันห้าร้อย ไปบวกกับ พันห้าร้อย อย่างใครชอบตัวนี้ใช่ไหมฮะ เอา หกพันห้าร้อย บวก พันห้าร้อย นะครับ ก็จะเท่ากับ แปดพัน ชุดพร้อมเล่น ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ หกพันห้าร้อย บวก พันห้าร้อย ก็จะเท่ากับ แปดพัน ชุดพร้อมเล่น ลืมไปตัวนี้ ไอ หก สีแดงตัวนี้สี red นะ หกสี่สาม ตัวนี้ เก้าพัน ไปบวกกับ พันห้าร้อย นะครับ ก็เท่ากับ หมื่นกับห้าร้อย นี่ชุดพร้อมเล่น ยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ อ่ะ มา อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวไฮไลท์วันนี้นะครับ ไฮไลท์วันนี้ อี เอ็น ซี สามสามสามขีดหนึ่ง ตัวนี้นะ อี เอ็น ซี สามสามสามขีดหนึ่ง ใช่ไหมน้องนัทขีดหนึ่งนะตัวนี้ขีดหนึ่ง คือมันมี สามสามสาม สองรุ่น น้องนัทลองดูตัวข้างล่างด้วยนะครับ สามสามสาม นะครับ กับ สามสามสามขีดหนึ่ง เจ้าสองตัวนี้ มันหน้าตาเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างกันที่ตัวคอมด้านหน้า นะครับ คอมด้านหน้าตัวนี้นะ ชุดหน้าคอมตัวนี้ กับคอมตัวนี้มันต่างกัน ชุดหน้าคอมตัวนี้นะครับ ชุดหน้าก็รางหน้าเท่ากันรางหน้าเจ็ดนิ้วเท่ากัน นะครับอ่ะ ตัวนี้ได้อะไรมาบ้างจากโรงงานหนึ่งปืนหนึ่งแมกกาซีนนะครับสามสามสาม รหัสรุ่นนี้นะครับสามสามสาม ขีดหนึ่ง ได้ตัว โก่งไกแต่งไกตรงปรับโหมดสีแดงนะครับ ตัวดันลูกเลื่อนนะครับปลดโบลต์หรือไม้แบบตัวนี้นะสีแดงปุ่มปลดแม็กแดงคันลัง แต่ง ซี เอ็น ซี นะครับพันท้ายสามารถ ยืดหดได้แบบนี้นะครับกดตัวนี้นะ กดตัวนี้จะสามารถพับเก็บได้ เป็น gearbox นะครับ gearbox คิว ดี หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ คิว ดี หนึ่งจุดศูนย์ สามารถเปิด gearbox ยก body ยก gearbox ออกมาจาก body ถึงจะบิด บิดตูดได้นะบิดตูดเพื่อเปลี่ยนสปริงจากด้านท้ายได้นะครับทุกตัวของ อี เอ็น ซี วันนี้มันเปลี่ยนสปริงได้จาก พันท้ายหมดเลยนะครับแต่ต้องถอด gearbox ออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแต่งอีกหนึ่งตัว เรือน hop เป็นเรือน hop โพวินนะครับพวกนี้ อ่า เป็นเกียร์ Gen สองหมดเลยนะครับเกียร์ Gen สองหมดเลยผมดูข้อมูลจากตรงนี้นะครับเป็นเกียร์ Gen สองหมดเลยนะครับ เอส สอง Gen สอง เอส สอง เอส สอง ถ้าชอบก็แคปหน้าจอครับเพื่อนๆครับสามสามสามขีดหนึ่งต่อไปเป็นสามสามสามไม่ขีดหนึ่งนะอันนี้เป็นสามสามสามแบบธรรมดานะครับ สามสามสาม เอส อี Red ตัวนี้นะครับ ราคาเท่ากันนะครับเพื่อนๆครับ ราคาตัวนี้ แปดพัน ทั้งคู่เลยนะครับราคา แปดพัน ทั้งคู่เลยราคาเท่ากันนะครับ แปดพัน บาท ราคา แปดพัน บาทเท่ากันตัวนี้ ได้ของแต่งมาเหมือนกันนะครับ นี่สีแดงหมดนะของแต่ง ถ้าชอบก็แคปหน้าจอนะครับ ดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้เป็นจุกยางท้ายเนาะ มี แค่ตัวนี้จะมีแค่ สี่ตัวนะครับลังหนึ่งจะมีสี่ตัวแล้วก็ได้มาแค่นั้น ไปทางนู้นครับ อ่าตัวนี้ จะเป็นเวอร์ชั่นพิเศษ ก็คือเป็นเวอร์ชั่นที่จริงๆแล้วไอรหัสจากข้อมูลที่ถาม dealer ผู้นำเข้ามาคือตัวนี้เป็นรหัสที่ไม่มีเข้ามาในไทยนะแต่ว่าเป็น ตัวเขาเรียกว่าตัวพิเศษ ตัวที่ไปโป๊จากฮ่องกงมานะครับก็คือมันจะมีขาย ในรหัสรุ่นในไทยเนี่ยเว็บ search หาไม่ค่อยเจอนะครับแต่ข้อมูลก็คือเป็น gearbox Gen สอง คิว ดี หนึ่งจุดศูนย์ เช่นเดียวกันแต่เป็นกล่องสีน้ำตาลที่ตอนนี้ขายกันอยู่ที่ฮ่องกงฮ่องกงเขาจะใช้เวอร์ชันตัวกล่องสีน้ำตาลแบบนี้นะครับตัวนี้มันชื่อ อี เอ็น ซี แปดสามห้า เอ ก็ ชุดหน้าก็เป็นชุดหน้า Silent Arm นะครับหรือว่าชุดหน้า Anki Gun ปลอกลดแสงอมอยู่ในชุดหน้าตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับเรามีแค่ลังเดียวสี่ตัวเท่านั้นนะครับ เป็นรหัสรุ่นแปดนะครับตระกูลแปด body จะเป็น body เหลี่ยม grip มอเตอร์เป็น Tango Down ตัวนี้หายากนะ grip มอเตอร์แบบนี้แล้วนะ นะครับ body เหลี่ยมนะฮะ รหัสรุ่น อี เอ็น ซี แปดสามห้า เอ เรามีไม่เยอะนะครับ ตัวนี้เรามาแค่ล็อตล็อตนี้ล็อตเดียวแต่ล็อตหน้าไม่แน่ใจจะจะเอาที่ฮ่องกงมาได้อยู่ไหมนะครับ แปดสามห้า แล้วก็ ตัวนี้เป็นเกียร์เป็นเกียร์เหมือนกันกับตัวที่เรารีวิวมาทั้งหมดนะครับ แต่ตัวนี้จะดีกว่าตรงที่ว่าดีกว่าตรงที่ว่าเรือน hop นะครับ ไม่ใช่โพวินพลาสติกนะ เรือน hop เป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับ เรือน hop เป็นอลูมิเนียมตัวนี้นะ มีขายวางขายที่ต่างประเทศนะที่ฮ่องกงนี้ก็มีการเขาเรียกว่าของที่ไทยมันขาดนะขาดไปหลายรุ่นก็โป๊เข้ามาโป๊เข้ามาขายในล็อตนี้ ก็มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะต้องบอกก่อนราคาไม่แพงนะตัวนี้ราคาไม่แพง หกพันเก้าร้อย บาท body เหลี่ยม body เหลี่ยมถ้าเป็นตัว ตัวอย่าง แปดห้าสี่ แปดห้า นี่ราคาไป เจ็ดพันห้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วนะครับตระกูลแปดนะ แต่ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นกล่องน้ำตาลนะต้องบอกก่อนว่าเป็นของใหม่นะไม่ใช่ของเก่า เป็นของใหม่นะครับ แต่เป็นโป๊เข้ามานะครับ ก็ตัวนี้ก็ หกพันเก้าร้อย บาท ตัวต่อไป soft ลงมานิดนึง หกพันห้าร้อย บาท อี เอ็น ซี หกหนึ่งแปด นะครับ ในเวอร์ชันเดียวกัน หกหนึ่งแปด body Navy Seal นะครับ เป็น body กลมชุดหน้าสวยนะครับ ชุดหน้าก็เป็นชุดหน้าเอ่อเดี๋ยวนะฮะ ผม Daniel นะครับ ชุดหน้า Daniel Defender นะครับ ลายนี้นะ เรือน hop อลูมิเนียมนะครับ เรือน hop อลูมิเนียม คลิปมอเตอร์ เอ็ม โฟร์ มีหูช้างท้ายเครนนะฮะตัวนี้ อันนี้ก็มีไม่เยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ แต่ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรง คิว ดี หนึ่งจุดศูนย์ body นะครับ เปิด gearbox ออกมาจาก body แล้วถึงจะเปลี่ยนสปริงได้จากด้านท้ายตัวนี้นะ เป็นเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับ magazine หนึ่งปืนหนึ่ง magazine ราคา หกพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ถ้าชอบก็แคปหน้าจอนะครับ ราคาตัวนี้ไม่ไม่แรงนะ ไม่แรง หกพันห้าร้อย เนี่ย ตัวต่อไปทางนี้ครับ อันนี้เป็น body เหลี่ยม เช่นเดียวกัน จะเป็นตระกูลแปดนะ ถ้าเป็นตระกูลแปดเนี่ย ราคามันมี เจ็ดพัน กว่าแน่นอนละ แต่วันนี้ตัวนี้นะครับ ราคา หกพันเก้าร้อย บาท หกพันเก้าร้อย บาท ชุดหน้าลายทรงคีมอสนะครับ body เหลี่ยม มีไม่เยอะเหมือนกันนะครับ มีแค่รุ่นละลังเองนะ นี่นะครับ มีรางหน้ามาให้นะครับ ติดรางเสริม ท้ายกันดั้มสวยนะตัวนี้นะ มาแต่งก็ยังดูสวย สามารถใส่รางซื้อรางเสริมใส่แต่งได้อีก กิฟมอเตอร์เป็นทรง นะครับแทงโก้ดาวตัวนี้ผมชอบมากเลยทรงนี้นะ จับแล้วมันเข้ามือมาก และตัวสุดท้ายในเวอร์ชั่นกล่องสีน้ำตาลที่เราได้โปรเข้ามาก็คือเป็นตัวนี้นะครับแปดสามสี่ อี เอ็น ซี แปดสามสี่ ราคา หกพันเก้าร้อย เช่นเดียวกันนะครับ หกพัน หกพันเก้าร้อย ตัวนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ที่ต้องบอกก่อนว่าเหมือนตัวนี้ถ้า search หาข้อมูลในเว็บของประเทศไทยไม่มีนะครับ แต่มีที่ฮ่องกงมีที่ต่างประเทศนะครับโซนยุโรปเขาขายเขาเล่นกันลายพวกนี้นะครับ เป็นเรือน hop อลูมิเนียมเหมือนกัน ไม่ใช่ปืนเก่าแต่อย่างใดนะครับ คือปืนใหม่นะนะครับ คือปืนใหม่เลยของใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ลายนี้ก็สวยรางหน้าตัวนี้สิบสองนิ้วนะฮะตัวนี้ ชุดรางหน้า ชุดรางหน้าจะคล้ายๆชุดรางหน้า เอ็ม เค สิบแปด นะครับ ตัวนี้มันคือชุดรางหน้า เอ็ม เค สิบแปด นั่นแหละ ปึ๊บแต่มันยาวสิบสองนิ้วอ่ะ ไปทางนู้นครับอ่ะทีนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่มาจากฮ่องกงเหมือนกันนะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นสกรีนขาว สามศูนย์หนึ่ง นะครับ โลโก้ marine ตัวนี้นะ พันท้าย จะเป็นพันท้ายเคน แล้วก็หูช้างจะไม่มีมาแต่จะเป็นหูช้างแบบปลดเร็วมาให้นะครับเวอร์ชันนี้มีหูหิ้วถอดได้ ตัวนี้จะราคา soft นิดนึงเพื่อนๆครับ ห้าพันเก้าร้อย อันนี้มีสองตัว สองตัวนะครับ ลูกหลงถูกกว่านะ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่นี่มัน หกพัน กว่าบาทแล้วนะ ถ้าเป็น เวอร์ชันที่เป็นกล่องสีดำนะ แต่นี่เป็นเวอร์ชันของใหม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะ แต่ว่าเป็นงานจากฮ่องกงนะครับ โป๊จากฮ่องกงมาเนี่ยนี่เขาส่งเข้าฮ่องกงอ๋อโอเค เรามาตรงนี้ต่อ กลับมาสู่โหมดของ เอช เค เอช เค ในเวอร์ชัน รอบนี้ไม่มี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก เข้ามานะครับ แต่ในสต็อกนะครับ ในสต็อกของที่ร้านมี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก ยังมีอยู่นะครับ แต่อาจจะไม่ครบสี หนึ่งหนึ่งสอง มีดำมีทรายนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง มีดำมีทราย แต่วันนี้ หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สอง ไม่มีเข้ามาครับเพื่อนๆครับ วันนี้มี หนึ่งศูนย์สาม เข้ามา สีดำแล้วก็สีทราย สองสี เจ้าสองตัวนี้ราคาเราเท่ากันเลยนะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท ราคาขยับขึ้นมาอีก สองร้อย บาทนะครับ หกพันเก้าร้อย เจ็ดพัน ขึ้น สองร้อย ถูกต้องครับ เพราะรอบล่าสุดเนี่ยมันขยับมาที่ หกพันเก้าร้อย เมื่อต้นปีนะครับ วันนี้ขึ้นอีกแล้วในรอบนี้นะ ขึ้นมาอีก สองร้อย บาทนะครับ เราก็ต้องขึ้นตามอย่างที่บอกครับเรทราคาค่าเงินนะครับ ตัวนี้เป็นสีทราย ดี อี นะครับ มันชื่อรุ่นว่า หนึ่งศูนย์สาม ดี อี มีไม่เยอะนะครับ อ๋อ ตัวนี้เยอะพอสมควร นี่ นี่มาเยอะพอสมควร มีแปดตัวครับเพื่อนๆครับ หนึ่งศูนย์สาม รอบนี้มีแปดตัวมาอย่างละสองลัง เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับ โมเดล เอ็ม ยี่สิบเจ็ด โมเดล เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ตัวนี้ เวอร์ชันใหม่ ไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ละ เวอร์ชันนี้แหละ ปกติมันจะเป็นผีเสื้อใช่ไหมฮะ แต่รอบนี้เขาให้เป็นอันนี้มา ผมก็เพิ่งเห็นน่ะ ตัวปั่นแม็ก แต่เป็นพลาสติกนะ หมุนอย่างเงี้ย เหมือนไขลานนาฬิกา เออ เจ๋งดีเหมือนกันนะ ในรอบนี้ เป็นตัวปั่นแบบนี้ ก่อนหน้านั้นเราจะเห็นเป็นผีเสื้อ ถูกต้องไหมครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนด้านให้ดูบ้างฝั่งนี้ ถ้าเป็น ถ้าเป็นกล่องสีดำแบบนี้จะเป็นเรือนฮอปโพวินสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเป็นกล่องดำนะฮะ แต่ถ้าเป็นกล่องสีน้ำตาลของเรานะครับ เป็นปืนใหม่ทั้งคู่นะ จะเป็นเรือนฮอปอลูมิเนียม นะครับ นี่สีดำ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอกันนะครับ ชอบตัวไหน ก็อย่างที่บอกอย่างตัวนี้ เจ็ดพันหนึ่ง เอาไปบวกอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็เท่ากับ แปดพันหกร้อย ชุดพร้อมเล่นอย่างนี้นะครับ กลับมาที่ ตัวนี้นะครับ อี เอ็น ซี สามศูนย์สอง นะครับ คิว ดี หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เอส สอง หรือว่า Gen สองนั่นเอง นะครับ อี เอ็น ซี สามศูนย์สอง เอ็ม สี่ ซี คิว บี ตัวขายดีตัวอมตะนิรันดร์การของเราตัวนี้ <laughs> ราคาราคาเพื่อนๆครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้ไม่ขึ้นนะ ต้นปีราคานี้ แต่วันนี้ก็ยังราคานี้อยู่ ถ้าเพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอได้นะฮะตัวนี้ มันขายดีอยู่แล้วนะ ตัวนี้ เอ็ม สี่ ซี คิว บี นะครับ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ซี คิว บี แล้วก็พระเอกของเรานะครับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ตัวนี้ถ้าเป็นกล่องดำเวอร์ชัน ฮอปโพวินนี่มันจะ หกพันสองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ราคาก็กระโดดเหมือนกันนะสำหรับรุ่นนี้ แต่ว่าต้นปีราคานี้ วันนี้ก็ยังราคาเดิมนะครับ ไม่ขึ้นไม่ลง แล้วก็นี่ครับน้องนัทสุดท้ายท้ายสุดเป็น เอ่อตัวนี้มันเคยเข้ามาเมื่อ ต้นปีนะครับ มันเป็น อี เอ็น ซี ตัว หกสี่ศูนย์ นะครับ หกสี่ศูนย์ ตัวนี้เอ่อ ก่อนหน้านั้นเป็น เอส สี่ แต่วันนี้เป็น Gen สอง นะครับ คิว ดี เรามีไม่เยอะนะ เรามีรุ่นละสองตัว คิว ดี หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เวอร์ชัน Gen สอง อ่า คิว ดี หนึ่งจุดศูนย์ เวอร์ชัน Gen สอง หกพันเก้าร้อย บาท ถ้าเป็น เอส สี่ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาท อยู่ที่ เก้าพัน นะครับ แต่อันนี้เป็น เป็น S เอส สอง หรือว่า Gen สอง หกพันเก้าร้อย นะครับ สูญหายไปหลายตัวเลยนะฮะ ถูก ถูกลงมา สองพัน กว่าบาท หน้าตา สวยงามนะครับ M M Lock Super นะครับ ไกสลี่ชุดหน้า อ่า ตัวนี้ ตัวต่อไป เนื่องจากที่มันจำกัดมากนะครับ ผมก็เลยขออนุญาตย้ายไปไว้ตู้นู้นก่อน ตัวต่อไป ตัวนี้ รหัสอยู่นี่นะครับ หก เมื่อกี้ หกสี่ศูนย์ หกสี่หนึ่ง หกสี่ศูนย์ เจ็ดนิ้ว ตัวนี้ เก้านิ้วนะครับ หกสี่หนึ่ง หน้าตาเหมือนกันทุกอย่างนะ ขยับราคาขึ้นมาอีกนิด ตัวเมื่อกี้ หกพันเก้าร้อย ตัวนี้ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ต่างกัน สองร้อย สำหรับ หกสี่หนึ่ง นี้นะครับ และตัวสุดท้ายจะเป็น หกสี่สอง อันนี้ชุดหน้า สิบนิ้วใช่ไหมครับ ขยับไปอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น สิบสอง ละ เจ้าตัวนี้นะ มีไม่เยอะนะครับ ตัวนี้เป็น เอส สอง เอ่อ รุ่น หกสี่หนึ่ง หกสี่สอง หกสี่ศูนย์ หกสี่หนึ่ง หกสี่สอง เราได้มาแค่รุ่นละสอง ตัวนะครับ รุ่นละสองตัวเท่านั้นไม่เยอะตัวนี้ โอเค ตัวสุดท้ายของเราตัวนู่นครับ นู่นนู่น อันนี้ หกสี่หนึ่ง นะฮะ หกสี่สอง ครับ หกสี่สอง ชุดหน้าก็จะยาวกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะฮะ ประมาณ สิบสอง นิ้ว ท้าย ซี ที อาร์ ราคา เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ขอขอลิงก์ เจ็ดพันสามร้อย ครับ แพงขึ้นมาอีก สองร้อย นะครับ ต่างกัน สองร้อย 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 ตามสเต็ปราคาของโรงงานที่แจ้งมา เอาละครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจปืน อี เอ็น ซี ที่ช่างยนต์รีวิวมาตั้งแต่ต้นจนจบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็กลับไปแคปหน้าจอนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ อย่าลืมแอดเพื่อนเข้ามาพูดคุยกับพวกเราในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ใครอยากได้ตัวนี้ก็แคปหน้าจอ อยากได้ตัวไหนก็ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอแล้วแคปหน้าจอ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้น แอด Facebook แอด ไลน์ เข้ามาพูดคุยกับพวกเราครับ เราจะให้เซ็ตราคากลับไป ท่านจะเอาตัวไหน เราแจ้งเซ็ตราคาไปนะครับ จะแต่งใส่กิ๊บมือหน้า ใส่ red dot จะแต่งแรงภายใน จะแต่งแม่นยำ จะแต่งทน แต่ง speed ทักเข้ามาคุยกับทีมงานของพวกเราได้นะครับ โอเค วันนี้ก็ น่าจะมีแค่นี้นะ หอมปากหอมคอ เข้ามาเติมสต็อกนิดหน่อยมาไม่เยอะแต่ก็มาแล้วนะ อี เอ็น ซี ในเวอร์ชั่น กลางปีนี้นะครับ วันนี้ช่างยนต์ต้องขอจบรีวิวนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันมาจนจบคลิปวิดีโอนี้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมแชร์ไปนะครับ เดี๋ยวภาพสวยๆนะครับ หลังจากจบคลิปวิดีโอนี้เราจะถ่ายรูปถ่ายรูปไว้นะครับ แล้วไปโพสต์ทางหน้าแฟนเพจ Facebook ให้เพื่อนๆได้ดูภาพมุมซ้ายมุมขวานะครับ อ่า หรือว่าอยากจะขอภาพเพิ่มเติมก็ แชทเข้ามาเดี๋ยวเราส่งภาพเพิ่มเติมให้นะครับ วันนี้ต้องขอขอลาไปก่อนแล้วครับผม ขอบคุณที่ติดตามชมกันจนจบครับ สวัสดีครับ